ไอ้เป็นแม่ย่านบ่แม่นลูก
โอ
มันใหญ่เลยเด้
้
มันใหญ่แล้ว
มันใหญ่
ใหญ่แล้ว
หมดแล้ว
นี่แล้ว
หมดแล้ว
อยู่ดอน
หมดแล้ว
โอ้ยจะได้เจอกันนี่ก็สิจักปีเด้เนาะบัดนี้
จักแล้ว
จังว่า
เออ
บ่ได้เจอกัน20กว่าปีแล้วมั้ง
เออ
กันหาสาวเนาะแม่อูเสียเขาก็บ่ได้มื้ออะ
เออ อืม
แม่นบ่ได้มื้ออะ
เสียเขาก็บ่ได้มา
ประเภทนี้สิป้าย
ใหญ่เบิดเลย เบิ่งแข้งขา
20 ปลาย 20กว่าปีแล้วบ่ได้พ้อกัน
ผู้หญิงผู้ชายเนาะค่ะเนาะ
อือ
เออเบิ่งตีแหละแข้งขา
จ้ะ
โอ้ยาวอัดละอัดโถ่
ยาว
อยู่น้ำอยู่กับไผน้ำแม่ยาย
อยู่กับพ่อ
โอ
อยู่กับตา
้
กับตา
ขาเพิ่น ใหญ่เป็นหนุ่มเบิดแหละ
เต็ม
ข้อยยังเป็นเบี้ยอยู่ อายุรุ่นเดียวก็กับลูกมันได้แต่ว่าลูกเขามันผู้น้อยเนาะ
เนาะ
อีก500 เมตร ตัดเข้าสู่ถนน
ไปส่งน้องบัวนี่ตลาดขุมทรัพย์ สาผมตั้งแต่เสาผม
หอม
หอมคุยๆพากันนอนอบอุ่นขนาด
อืม โอ้7 ปีบ่ได้นอนก็พอได้นอนแต่ผู้เดียวซั่นหลาย กำลังนอนรวมกัน
ขอก็นอนกับหลานมา
ฉลอดก็ข่อยไปก็นอน
รับ
เออ
ก็ไปนอนกอดข่อยแล้วเมื่อข่อยไปฉลอด
เออ เออ
จักท้องจักเดือนแล้วบุ
ก็ได้ชาม
3 เดือน
3 เดือน
ก็ยังบ่ได้ถามหลานเลยได้ยินแต่อันคน งานแล้วว่าหลานเจ้าท้องตัวนั้นเออก็ยังบ่ทันโทรถาม แต่ว่าก็คุยกันเพื่อนๆอยู่
3 เดือน
คุยกันเรื่อยๆอยู่คุยวิดีโอคอล
เออแม่เพิ่นสิมาบัดออกลูกแม่
ต่อ 4 กิโลเมตร
อืม
บ่รู้ว่า
บัด
ฝากท้องโรงพยาบาลไหน
เออลูกหันแหละของบ้านอยู่นะหันแหละ
ค่ะส่งโรงพยาบาล
บ่อนเขาอยู่หันแหละ
แม่นแต่คิดว่าสิไปขอดอยู่อุบลนะ
บ่สิขออยู่นี่เพิ่นว่าของเฮาพากอยู่นี่เราก็คอยดีคอยถาม
บ่ อ๋อ
เขาคือมาจังซี่
ก็ทีนี้ให้แม่เฮ็ดบัตรขึ้นมา
จังว่าเฮ้ย โตก็ไปตามสายที่แหละ
มันบ่ชินมันบ่ชิน
บ่เคยแล่นเราต้องแล่นใจเย็นๆนะหมอ ว่าเราบ่ชิน
โอ้ยเย็นก็ เพิ่นเทิร์นของไว้ใส่ตักมันก็เมื่อยตั่วเนาะ
บ่เป็นหยังบ่มีอันหนักบ่ได้นะ
เออนะได้
บ่เป็นหยัง
บ่มีอันหนัก
อยู่ดอก
ค่ะบ่ต้องห่วงพวกหนูค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเอาที่คนขับโชเฟอร์สบายใจ
บ่อยาก
สบายใจก็
ให้สิ่งแล้วเว้ย
แม่นสิมักสิ่งคักเนาะมักอยู่ดอกออกถนน
มาเสียเนาะ
เนาะแม่นโอ้ยจะนายเพิ่นก็ขับไวขนาดเดะ โดยเฉพาะตอนที่อยู่แต่ก่อนบ่อนเก่าโอ้ย
ไวไวแต่ว่าปลอดภัย
แม่น บ่เคยชนดอกอันนั้น
บ่
นั่นแหละเพราะว่าเซียนเด้บ่แม่นคือสิแม่นนำเจ้าพระยา
นี่น้ำเจ้าพระยาเขา แม่น
มาฮอดพี้บ่
เจ้า
เออแต่มาฮอดปะทุ
นั่นเจ้าพญาเนี่ย
โอ้นำเจ้าพระยามาฮอดปทุมพู้นเนาะ
ข้าม
เออ
โอ
เฮ็ดสิบ่แม่น้ จะคือว่าบ่แม่นมันก็มีเบิดแหละแถวนี้น้ำเจ้าพระยา
อ๋อพุ่นไปฮอดอันนั้นอยุธยาก็นำเจ้าแม่น้ำเจ้าพระยาคือกันได
พอมากินร้านอาหารกันนั่นเด้ เออ
เออเพราะเขาจับสะพาน
ไปฮอดพุ่นเลย
มาฮอดพี่
กันก็ต้องเฮ็ดสะพานข้ามน้ำคันเรา
มันฮอดใช่แล้ว
สุดตรง
ผ่าน
แต่อันนั้นผู้ใด
อาจจะมีเงินหานั่งเรือนี่ก็ได้บ่ต้องไปไกลปทุมนี่เยอะแยะ
เนาะ
ร้านอาหารก็มีเพียบอยู่
ในเฮือก็ได้เนาะ
เออ
มีเบิดนั่นแหละ
ไกลอีสานบ่ต้องไปฮอดนั่นนั่นในเมืองดอก
พาหมู่เพิ่นนั่งข้ามเรือน้อยเดียวหนึ่งนะ
อะ คันว่าอยากเที่ยวนำเจ้าพระยา มีเบิดแถวนี้
ของแสนแสบ ประวัติศาสตร์ผ่านมาของแสนแสบ
อืม
ขับรถไปอุดรคราวเดียว
ความจริงก็แม่นเจ้าพญาทางนี้ก็เอิ้นเอา
อืม
คันรถบ่ติด
ในข้อยเป็นนายก็เอิ้นว่าแม่เจ้าพญา
รถมันลายเนาะ
รถมันหลาย
จ้ะ
ไปท่วงเทศกาลบ่หรือว่าปกติ
จ้ะเทศกาล
โอ
ปีสองเทื่อ
้เทศกาล หลายขนาด
บ่ไปก็บ่ได้ผู้หนึ่งก็เกิดสงกรานต์ผู้หนึ่งก็เกิดปีใหม่
โอ้ไปทุก
โอ้โห
ไปก็จัดวันเกิด
เทศกาล
แม่น
เออ
ไปก็ไปเป่าเค้ก
เออ
ไปเลี้ยงหมูกระทะ
เออ
ตัว
อืม
คันบ่มาก็แม่ไม่มาเหรอคะ
อืม
เออ
มันยังหน่อยเนี่ยมันก็ต้องไป
เออ
ใหญ่แต่โตซื่อๆแต่ว่า
อืม
ยังน้อยอยู่
เฮาก็ไปแล้วอีต้นเนาะ
เออ
ลูกคือเอาไป
ลูก
จักเลี้ยงจักใดหลานนั่นบ่รู้จักฮอดเงินตาก็ดาย ใช้เงินก็บ่เป็น
โอ
ดีแล้วมันจะสิบ่เบื่อง
้
ดีเลยคะแนนนั้น
บ่รู้จักขอบ่รู้จักใช้
บ่รู้จักขอบ่รู้จักใช้เนาะโอ
เดี๋ยว
แม่น
เดี๋ยวมัน้ใหญ่มันก็อันนั้นเองแล้ว
อืมดีแล้วแนวนั้น
โอ้ยเด็กบางคนนี่ซ้ำนี่นี่เกเรเลย้เด้
โอ ย
อืมแม่นได้
อา
แม่น
มัน 14 15ปีแล้วเนาะ
เรื่องพวกนี้บ่ต้องห่วงดอกเขาใหญ่เขาอันนั้นปึ๊บๆเอง
โอ้ 14 15 ปียังบ่จักใช้เงินแสดงว่าเพิ่นดูแลเลี้ยงดีแหละ
บ่
เลี้ยงดี
ยังให้แม่เลือกให้อิหยังก็ให้แม่เบิ่งให้เลือกให้โทรศัพท์จั่งซี้ก็ให้แม่เลือกให้
อืม อืม
เออ
เพิ่นสิเว้าดอกว่าบ่เอาแพงเพิ่นว่า
โอ
อืม
เออ
เพิ่น้ย้านแม่บ่มีเงินไปหาเพิ่นเพิ่นว่า
แต่แม่บ่เมื่อยามเนาะ
ย้านแม่บ่เมือ
เดี๋ยวเฮาสิดครัวไปเดี๋ยวเพราะมันมีสะพานครัวขึ้นนี่
ชิดขวาแม่นบ่
เออสิดครัว
เออชิดขวาเจ้าของเดี๋ยวใจเย็นค่อยๆขอทางไป
อืมบ่เป็นหยังอันนี้บ่
ชิดตอนนี้บ่
แล้วแต่ตอนใดก็ได้ <laughs> แต่ว่ามันจะมีสะพานข้างครัวขึ้น
โอ้มันจะมีสะพานกันอยู่
ฮอดโรงบาลน่ะนะกลางฮอดโรงบาลมันสิผ่าน
เพราะว่าในนี้มันบอกว่าอีกกิโลแปดอีก 1.8
ขึ้น บ่
แม่นมันจะ
กิโล
อาๆอีกสักพักซะ
แล้วค่อยชิดขวา
เออแล้วค่อยสิดครัว เขาเจ้าเฮ็ดอิหยังร้านอาหารหรือว่าเฮ็ดขายไว้เดะ
เฮ็ดขายเฮ็ดขาย
บ่
เวลาเขามาสั่งออเดอร์เขาก็ยกไป
ขาย
อ๋อ
ส่ง
บ้านนอกดาวน์
อืม อืม
บางคนก็ไปปลูกเถียงนา
แม่นชั้นวางต้นไม้เด้เพิ่นสิเขียนบอก
เออๆ อืมๆๆ
เฮ็ดเบิดซุอย่างเฮ็ด
เฮ็ดขาย
เฟอร์นิเจอร์
เอาไว้ขาย วางของขายก็มีเดะ
อยู่กลางก็ได้ดอกเนาะห่าฮอด
เออๆๆ
เออ
เออ
แม่นเราอยู่ตรงกลางก็ได้
นี่นี่
ขับมาจากไสนั่นน่ะสาว
บางปู
บางพลู
อืม
ใช่
สมุทรปราการ
สมุทรปราการบางปู
ตากอากาศพู้น
มาจากสมุทรปราการพู้นน่ะ
อืม
สมุทรปราการมาปทุมธานีและจะไปอยุธยาต่อป๊าทิโธ
ตามจังหวัด
พาลุยพาลุย
ข้ามจังหวัดอยู่เนาะ
อืม
ลุยเป็นลุยบัด
ก็สิบ่ไกลปานไปอุดรดอกมั้ง
ค่ะเนาะแม่นอยู่ค่ะบ่ไกล
อุดรนี่ 5-6 กิโล500-600กิโล
อืม
ขับเองไปหาเองเนาะ
จ้าไปเองไปฮอดเอง
โอ้ยข้อยบ่ได้ขับแล้วเขาก็มีแต่ว่าเออมองซ้ายด้วยนะเธอ มองขวาด้วยนะเธอเออ
เบรกเธอเบรกเพิ่นว่า
เออเบรก
ทิ้งระยะห่างเพิ่นว่า ก็เลยว่าห่วยมีพระเด้อยู่ข้างหน้านี่เว้าเบิดเด้พระปากเป็นนี่ก็เลยว่า
เนาะ เป็นผู้ซอยที่ดีคัก
บ่นอนจักเทื่อ
เนาะโอ้ยแนวนั้นมักและคนขับ คนขับมักและ คนที่นั่งข้างๆแล้วบ่นอนนะ เพราะว่าเฮาคน
รับบ่ลงแล้วเนาะขับรถผู้เดียวจักสิพาเฮาลงใส่ ลงไปเก็บผักบุ้งสิเฮ็ดจังได๋ตื่นขึ้นมาเฮาอยู่ไสเลย วันนี้ผู้นี้ไปแห้งคาบสิ่งเฮาสิไปกล้ารับได้จังได เออคันว่าคาบสิ่งเนี่ยจังได๋เฮาก็เออใจเย็นๆค่อยๆไป ถึงช้าแต่ก็ถึงนะ
แม่น แต่มันเร็วบ่ได้แล้วจ้ะเพราะว่ามันรถติดเทศกาล
รถติด
มันก็สิขี่ได้ส่ำนี้แหละเนี่ย
20
ขี่ได้ส่ำนี้ตอดเอา
แม่น
7
พอเราโทรมาถามเราว่า เป็นจังไดโอ้ยรถแล่นได้20เออปลอดภัยแล้วล่ะเพิ่นว่า
ถึงอุดรอย่างปลอดภัย
เพิ่นว่าปลอดภัยแล้วเพิ่นว่าขับบ่ได้ขับเร็ว
แม่นแล้ว
อยู่ใกล้ๆกันและกับเวียง30โลจากบ้านไป
อ๋อแม่นค่ะแม่น
แม่น
กับอุดรนะ
จ้ะ
ก็บ่ยากดอกแม่มาเที่ยวเวียงก็มาแวะอุดร อุดรกับเวียงบ่ได้ไกลกันได
อันหมอนั้นเอาเมียอยู่ไสหมอนี่
ต้องบ่
บ่ต้อง
ต้องอยู่เวียงเอาเมียอยู่ทางเวียงเวียงจันทน์
อยู่ในเมืองเลยบ่หรือว่าอยู่แถวชานเมือง
ก็อยู่แถวชานเมืองบ่ถึงขั้นว่าในเมือง
เออ
ถือว่า ข้ามไปก็แม่น
สะพานนี่บ่
บ่
บ่
บ่แม่น
ตรงไป
วัดที่เราผ่านมานั่นแหละคิดว่า
แนมไปมันเห็นโรงพยาบาลแล้วเราก็ตรงขึ้นสะพานไปเลย
ที่พี่บอกว่าอันนี้โรงพยาบาลอะไรวะ
แถวนี่บ่ค่อยได้มาดอกเฮ็ดแต่งานบ่ได้ไปไสมาไสจักเทื่อ
พาออกครั้งแรกคือกันเด้นี่
เนาะ
มีรถแต่ว่าเราก็เฮ็ดแต่งาน
แม่น
เฮ็ดแต่งานกับเทื่อเดียวคือเทศกาล
รับเทศกาล
บ่ค่อยได้พากันไปไสมีแต่นอนมันอยากนอน
เฮ็ดงานเมื่อยพา
เอาเฮ็ดงานเมื่อยเนาะ
ง่วงนอน
ไปมีเวลาไป
เฮ็ดงานเมื่อยแล้วก็อยากพักผ่อนเนาะแม่น
คันไปก็เสียเงินโหลด
เสียเงินอยู่แล้วแม่น
ได้ใส่โหลดกันออกบาท
อยู่ห้องแม่นแล้วคันหยุดมันจึงอยู่ห้องแล้วเขาก็ได้นอน
เก็บไว้
ยามแรกแล้วจะออกมาหากินก็แง้มแง้มไว้แล้วบัดนี้
ยามแลงก็ออกย่างออกมาตลาดมีตลาดอยู่หน้าบ้าน
โอ้สะดวกสบายเนาะ
เพิ่นออกมาหากับเขา
เจ้าแกก็มาคนที่เฒ่า
ซื้อจักรยานไว้คันหนึ่ง แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็วันอาทิตย์ก็จอดเพิ่นมื้อคันบ่มีธุระไป
สำบาย
งามเก่า
ไปไกลก็เอาเพิ่นนี่
โอมขนม
ไปไกลก็จักรยานแล้วปั่นไปซื้อ
ของหลาย
สิได้เมื่อนำลุงกับป้าอะไรแหละ
กลับลาวแล้วบัดนี้ ขนของผู้ที่เต็มรถ ข้างหลังอีก2กระสอบ
เต็มรถหนาเพื่อน รถนาวันรถหนา หยัง
นาว
นาวนาวันนาว
มะนาว
มะนาว
อายุ35ปีได้เป็นไวยเพศพอดี คอยก็อายุ45พอดี
เนาะ
แกก็สันเท่านี้แกกลัวเลย34
เล่าอะไรเพิ่นแก่กว่า
เนี่ยเราซ้ำสไลนะ
35
อ๋อเออแม่เนาะ อันนี้34
ผู้ดีเนาะเป็นยาเพศทั้งสองคนเนาะ
ไล่ๆกัน
เป็นยาเพศทั้งสอง
แต่ว่าไอ้พ่อเราแต่งแก่ให้เราแล้วมันบ่ค่อยดี
ที่แล้วเขาก็โดนม้ากัด ฉีด8 เข็มนี่เพิ่ง
มันพอไล่ๆเบิ่งแล้วมันดวงชะตามันตกคนข้อขาดหน้าปีนี้
โอ้
35แต่ว่าเราก็แต่งแก่ให้แล้วเรียบร้อยแล้วแหละ
มันก็ต่างคนต่างอันนี้ก็ระวังเลยพี่ไอไปมาทางไหนกัน
แม่นต้องระวัง
แท้
สติ
แม่
มัน
ขนาด
ทุกอย่างมันเกี่ยวกับการมีสติของเฮาเนาะ
มันก็ต้องมีสติ
แม่นแม่นค่ะแม่น
ที่พ่อ บ่เฮ็ดหยังนำเฮาก็เฮ็ดนำแหละ
ท่านบ่จำเป็นก็บ่ได้พาไปทางไหนดอก
แม่นแหละ
ก็แก๊กๆแถวนั้น
นอน
แม่นค่ะ
นอนอย่างเดียว
อีก
บ่ไปใส่แหละปลอดภัย
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อชิดซ้าย
มีสติเพราะว่าบางครั้งเฮาก็พลาดได้ ที่ปากเกร็ด
ต่างคนก็ต่างเป็นว่าอย่าปีที่แล้วก็ โดนมากัด2 ปีแล้วนี่ยังบ่ทันถือเลขอยู่
นี่ได้ขึ้นสะพานนี่แม่นละมั้งนี่นี่สะพานเลี้ยวขวาไว้
เดี๋ยวไปครัวไหววะ
ขวาไว้ขวาไว้
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อชิดซ้าย
มีรถมา
นี่
สะพาน
แสดงว่ามันสิคิดตัวเขาดิ
มันบอกให้เขาไปใส่
เออบอกให้ไปสาย
อ๋อแต่ว่ามันอยู่ท้ายแหละตลาดทุนทรัพย์แต่ว่าของเขาอยู่มันอยู่หลังเราก็ต้องขึ้นสะพาน
แม่น
จำได้ไป
จำได้
จำได้แล้วบอก
เพราะว่าตลาดคุ้มทรัพย์มันต้องอยู่ซ้ายเฮาผัดปักหมุดตลาดคุ้มทรัพย์
จำได้
โอเคค่ะ จำได้
เดี๋ยวมันจะมีโลตัสเซเว่นข้างหน้าเขาก็เลี้ยวเขาเลยซอยของเขาอยู่เดี๋ยวถ้ามันก็จะโคตรเหนียวแน่เขาหมู่บ้าน
จำได้แล้วเนาะ
เออ
โอเค
นี่เด็ตลาดพุทธศักดิ์นี่ ทางซ้ายนี่ดิเออนี่แหละ
อ๋อตลาดคุ้มทรัพย์ เคยเห็นจากเสือเคยแต่ได้ยิน
บ่ใหญ่
คันว่าสิเลี้ยวซ้ายแม่นบ่ดิ
แม่นคันว่าสิมาตลาดนี่คือเลี้ยวซ้าย
แล้วไปห้องนี่เลี้ยวขาใส่หรือ
ลง อันนี้ซ้าย อยู่ข้างซ้ายแม่นจ้ะ
เปิดไฟเลี้ยวไป
ใกล้สิฮอดเลยแหละเดี๋ยวมันสิมีโลตัสหน่อยๆดอกโลตัสก็เซเว่นเฮาเลี้ยวเขาซอยเซเว่นเลย ซอยในเซเว่น
อยู่เล่นนี่สัก
เล่นสายแม่นจ้ะ
เลี้ยวซ้าย
ใกล้แล้วใกล้แล้วนี่ตึกสีส้มๆนะ
แม่น
แม่นบ่
สีส้มๆเลี้ยวบ่
สีเขียว
โยอยู่มา7 ปีเลยได้
เอาไปอีกเลยนี่
ไปเดินออกข้างนอกข้างหน้าแล้วมั้ง
บาทได้พันเลย
มันมีรถตัดอยู่ข้างหน้าเด้รถอันเซเว่นก็รถตัดเด้เซเว่นเซเว่น
เลี้ยวข้างหน้ามีเซเว่นกับรถ
อยู่แล้วรวยบ่บ่จักเด้ข่อยก็บ่จักเพิ่นว่า
<laughs>
ใจเย็นเออซอยนี่บ่
เออซอยเซเว่น นี่รถออกหันรถออกนั่นน่ะ
โอ้รถออก
อ๋อ
รถเขา ซอยนี่แหละ ออกก็อยู่
ซอย 25
ซอย
เออ
ซอย 25
บ้านกลางนี่ ทางก็จะคนเงียบแน่ ทางของหมู่บ้าน เข้าไปก็มีแต่หมู่บ้าน มันออกเขาก็ต้องออกไปเลยมันก็มีทางออกเหมือนกันต้องขับตรงไปเลยแต่มันจะโค้งแหน่จังหน่อย
ออกไปนี่
เป็นเงียบๆเนาะแถว
แม่เงียบมันอยู่ซ่านเมืองจังหน่อยเขาอยู่หมู่บ้านแบบเขาจัดสรรเขาอยู่เงียบๆนะ
อ๋อ
บ่อยากให้ไผมาอยู่เนี่ย
โอ้ยอยู่หันมีแต่คน
มันบอก อยู่นี่หันส่วนตัวขนาด
สมุทรปราการคนหลายเด้
สมุทรปราการคนหลาย
เออ
คนก็หลายรถ
พม่าอีก
พม่าแต่สิหลายเนาะสมุทรปราการ
พม่า
เอามาแห้งไล่เลยจีเนาะค่ะเนี่ยน่ะ
เนาะ พม่านี่หลายอีหลีนะอยู่ไสก็หลาย
เมื่อเขา เทศเขาเกิดสงครามเขาก็มาหาเงินอยู่นี่
สงครามเนาะเขา
แม่นประเทศเขาเกิดสงคราม
โอ้มาอยู่คือบ้านเขาเลยแหละ
แม่นแม่น
อืม
เฮ็ดกินอยู่นำหมู่บ้านเขาเลยน้ำนายเลยแบบนี้
แม่น แต่ว่ามันรุนแรงกว่าลาวนะเวลามีเรื่องมีปัญหามันเอา
อ๋อแม่นบ่
แม่น
ให้ตายเลยอ่ะ
อืม
พม่าโหดเด้
พม่ามันโหด
เพราะฉะนั้นเราจอดอยู่ลานซักรีดเอ้ยพุ่นดีกว่าก็สิลงลานซักรีดเอ้ยพุ่น
บ่ว่ากับเมียหรือว่าบ่ว่ากับหมู่บ่ว่ากับไผ
ก็จอดอยู่หน้าบ้านแหละหน้าบ้านใด
อ๋อนั่นเดี๋ยวข่อยหยุดมื้อนี้เขาก็เลยสิอยู่อันนั้นต้องไปอีกจังหน่อย
โอ้เออก็บอก
ต้องไป
ไปเที่ยวบ่อนใหม่อีก
อา
จริงๆหันจริงๆนี้หมู่บ้านก็อยู่นี่แหละ
อ๋ออยู่นี่เนาะ
เออ
อันนี้หนูมาอยู่บ้านพักติ
บ่กินอยู่นะเพิ่นเลย
โอ
เวลาอันนั้นเขาก็ย่าง
้
บัดนี้สิไปลงไสบัด
เขาไป ลงลานซักรีดข้างหน้านั่นจ้ะห้องหน้าก่อนฮอดเซเว่นนิดนึงนี่
อ๋อ จะอยู่ไกลกับพวกเอื้อบุญเนาะ
ลานซักรีดของเอ้ยบุญเออนี่ของเอ้ยบุญเฮ็ดงานนี่ของลานซักรีดนี่
บุญ
บุญบ้านทองไห้
ซักรีด
บุญบ้านทางหาย
มันต้องให้น้องพวกอันนั้นสะท้อน
ไกลแล้วไปอีกนิดนึงไกลก่อนฮอดเซเว่นนิดนึง
อันนี้ล้างรถ อ๋ออันนี้เซเว่น
นี่เด้ เออก่อนฮอดเซเว่นนี่
ตรงนี้
บอนตู้น้ำกดน้ำนี่แหละ
อ๋อ
เออเขาจะลงบอนนี้นี่เอื้อไปเฮ็ดงาน เออ
มาอยู่นำเพิ่นนี่บ่
เออเขาจะไปฝากดินอยู่นี่มื้อแรกเขาจังสิเข้าปะ
เออ
โอเค โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาส่ง <laughs> ขอบคุณหลายๆอ่ะ
ไปเอื้อยบ่ได้ลงได้มันลงยาก
แล้วแต่
โชคดีเด้อบัว
เออป้าลูก
โอเคบ๊ายบาย
เอาอยู่ดีไม่แห้งนะเอ้ย
บายค่ะ
โอเคบ๊ายบาย FC โอเคบาย
ไม่แห้งละ
เอออยู่นี่แม่
บาย น้าสาวลงไปส่งร้านเพื่อน
ส่งเพิ่น เพิ่น
เฮาก็ไปต่อบัดนี้
มาฮอดแล้วก็ดีแล้ว
สิ้นสุดบาดนี้คล้องสอดคล้องเสิร์ช โอ้ยหัวหน้าเอาลงเอาลงเกือบบ่ฮอดโอ้ยเอาถือลงให้แน่รถตู้มันสิมาหับเอาเฮาบ่บาดนี้
โว้ยก็ใส่สิบ่หา
<laughs> จะเป็นปวดเหี่ยว จักปีเลยบ่ได้พออายคอย โอ้ขึ้นมา อยู่กันค่ะแหละ ลงลงลงอีพอลง
ขาวหลายทางนั้นทางนั้นไป
โอ้ยน้องเฮ้ยมาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่ประเทศไทย
อันเปิดของเอาในกดได้เด้อ
เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ใจล่ะ สแป้งคอยแป้งล่ำโอ้ยอยู่ไฮทองไฮทองหน้าลี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใหญ่ต้อง
จักน้อยจังอารมณ์
อันนี้ทางนี้เดี๋ยวเขามาก่อนเดี๋ยวมันนั่นค่อย
เออ เออ
ให้มันเย็นเนาะ
พี่นางเอ้ยมาเว้าพลเอาผ้ามานับ อุ
เป็นตะมวน้ได้ฉันน้อง
ย
เป็นตะหมวนมึงเนี่ยติ
โอ้ยใครกลัวบ่ป้องเจ้าใด
โธ่บอมพันอยู่เนาะเฮ้ยอุดมสมบูรณ์ค่ะ
นั่งรถ